ขนมฟักทองจี่สูตรนี้เหนียวนุ่มหนึบหวานมันอร่อยมากๆค่ะ สูตรนี้นึ่งก็ได้จี่ก็ได้ไปทำกันค่ะ ฟักทองเป็นฟักทองญี่ปุ่นหรือฟักทองไทยก็ได้ค่ะ 300 กรัม น้ำตาลทราย 4 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยเกลือนิดหน่อยค่ะ กะทิ 100 ml แล้วก็นวดฟักทองกับกะทิให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน ความละเอียดก็ตามชอบเลยของเบลประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็ใส่แป้งมันลงไป 3 ช้อนโต๊ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 3 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียว 5 ช้อนโต๊ะ แล้วก็กะทิอีก 100 ml ค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วใส่งาขาวคั่วลงไป 3 ช้อนโต๊ะหรือปริมาณตามชอบ คนให้เข้ากันค่ะ ไปเตรียมตั้งเตาได้เลย วันนี้ใช้เป็นกระทะสี่หลุมใบเดิมใช้ไฟอ่อนที่สุดเลยนะคะ กระทะเริ่มร้อนแล้วใส่เนื้อขนมลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็โรยหน้าด้วยงาดำค่ะ จะโรยหรือไม่โรยก็ได้นะ แต่ถ้าโรยจะอร่อยมากขึ้นค่ะ ปิดฝาหม้อไว้ได้เลย เช็คว่าขนมของเรากลับด้านแล้วหรือยังนะคะ ให้เปิดดูแบบนี้ได้เลยนะ ถ้าด้านล่างขึ้นเป็นสีเหลืองทองแล้วให้พลิกกลับด้านได้เลยค่ะ กระทะของเราไม่ติดกระทะ เปิดดูแบบนี้ได้เลยนะ แล้วก็พลิกกลับไปกลับมาค่ะ 2 รอบ 3 รอบ จี่ให้กรอบให้เกรียมจะอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจกระทะสี่หลุม กดเข้าไปดูได้เลยที่พื้นที่แสดงสินค้าหน้าโปรไฟล์ TikTok เบล ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันกดเข้าไปดูสูตรได้ในคอมเมนต์นะ